สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนวลพันธ์ aiyakool อีกแล้วนะคะ ในเทอมที่ 2 EP นี้เป็น EP ที่ 1 ที่เราเจอกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะ เป็นอย่างไรไปกันเลยค่ะ ค่ะ เราไปดูเนื้อหาในการเรียนวันนี้กันเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานค่ะ ตัวชี้วัดว 4.2 ป.3 ข้อ 4 นะคะ รวบรวมประมวลผล และนำเสนอข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์ตามวัตถุประสงค์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายการใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะ 2. สามารถใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานได้ 3. มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมนะคะ การเรียนรู้ การใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงาน ซอฟต์แวร์คืออะไร เรามารู้จักความหมายของซอฟต์แวร์กันก่อนนะคะ ซอฟต์แวร์หมายถึงโปรแกรมหรือชุดคำสั่งที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอน สำหรับซอฟต์แวร์ที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์พื้นฐาน มักจะเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์ เช่น โปรแกรม Microsoft Excel โปรแกรม Microsoft Word หรือโปรแกรม PowerPoint นะคะ โปรแกรม Microsoft Word ใช้สำหรับพิมพ์งาน สร้างงานเอกสาร ซึ่งสามารถแก้ไข เพิ่ม ลบ หรือจัดรูปแบบเอกสารตามความต้องการได้ 2 นะคะ โปรแกรม Microsoft Excel เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการคิดคำนวณข้อมูลต่างๆ สร้างตาราง สร้างกราฟ ซึ่งจะนำข้อมูลที่ได้มาเขียนเป็นข้อความหรือสูตรต่างๆ ต่อไปนะคะ 3 โปรแกรม Microsoft PowerPoint เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบตัวอักษร รูปภาพ กราฟ แผนภูมิ ตาราง ภาพเคลื่อนไหว และเสียง ให้เนื้อหาของเรามีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ คุณครูไม่ได้มีใบงานให้นะคะ คุณครูจะให้รวบยอดทีเดียวเลยนะคะ ตอนที่ผู้ปกครองมาส่งงาน แล้วก็ให้นักเรียนรับใบงานเพื่อไปทำนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมทบทวน วันนี้ง่ายๆนะคะ 3 โปรแกรมที่เราเรียนกันไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ